คราวนี้ทีเด็ดน้องนัทฝากอะไรให้กับน้องๆหน่อยครับ
ครับ ฝากอะไรก็เอ่อ อย่างที่พูดเสมอครับว่าชีวิตชีวิตมหาลัยเนี่ยตอนนี้ น้องๆมาวันนี้เหมือนเริ่มต้นนับหนึ่งได้เลยนะครับมันจะไม่ใช่มันจะไม่เหมือนชีวิตเดิมตั้งแต่น้องๆอยู่ที่โรงเรียนนะครับผมเพราะว่าชีวิตแห่งของมหาวิทยาลัยเนี่ยคือชีวิตของการรับผิดชอบคำนี้ต้องอยู่กับตัวเองไปเลยรับผิดชอบน้องต้องรับผิดชอบตัวเองทั้งการเรียนและทุกๆอย่างเพราะว่ามันจะไม่มีแบบว่าอาจารย์ที่ที่ที่เหมือนแบบมาสนิทกับเราแล้วก็มา คอยจี้เราอะไรเงี้ยคืออาจารย์เขาก็สอนของเราอาจารย์ต้องสอนเด็กตั้งเท่าไหร่เราเนี่ยแหละที่ต้องรับผิดชอบตัวเองรวมถึง อย่าทิ้งเพื่อนด้วยเพราะว่าการเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยตอนนี้ในหัวน้องอาจจะยังนึกไม่ออกเมื่อไหร่ที่น้องได้เริ่มเรียนเนี่ยจะรู้ซึ้งเลยล่ะว่ามันยากจริงๆนะครับผมแต่ว่ามันอย่างที่พี่ตาบอกมันไม่ได้ยากเกินความสามารถสิ่งหนึ่งที่ที่พี่เคยผ่านมาแล้วคือตอนอยู่สมัยโรงเรียนเนี่ยพี่เป็นคนที่บอกตัวเองเสมอว่าตัวเองไม่เก่งเลขไม่ชอบเลขไม่เก่งเลขคืออะไรที่เป็นเลขเนี่ยตายตายแน่ๆตายแน่ๆแล้วก็ตายจริงๆมาโดยตลอดตั้งแต่อยู่ที่มหาวิทยาลัยตั้งแต่อยู่ที่โรงเรียนนะครับคือการเรียนวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยจะแย่มากเลยแล้วก็พอเข้าเข้ามหาลัยเนี่ยพอมาเรียนบริหารธุรกิจเนี่ยมันจะมีที่แบบที่ซับซ้อนหรือแบบเรา อย่างสมมติเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยครับ เรียนไมโครเศรษฐศาสตร์มาปุ๊บเราเรียนอะไรที่เป็นบรรยายปุ๊บฟัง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 เจอกราฟแรกปุ๊บอยากจะปิดหนังสือไปเลยคือแค่มันเป็นเส้นขีดแล้วก็ลากกราฟแค่นี้เรารู้สึกว่ามันยากแล้ว มันทำไม่ได้แน่ๆเลยนะทิวไม่รู้หรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแต่ว่าพอ อ่าพี่ก็ตอนตอนนั้นเนี่ยพี่ก็ drop ไปก่อนแล้วพอกลับมาเรียนอีกทีนึงเนี่ยเหมือนชีวิตมหาลัยสอนให้รู้แล้วว่าเราต้องรับผิดชอบเราต้องอ่านหนังสือเราต้องตั้งใจฟังแล้วเราต้องอยู่กับเพื่อนเพื่อนต้องช่วยๆกันไปอะไรเงี้ยครับก็พอเรียนแล้วทำให้รู้ว่าเหมือนอย่างที่พี่ตาพูดเลยคือเราเอาชนะมันได้จริงๆคือถ้าเราแบบอ่านหนังสือตั้งใจอยู่กับมันจริงๆเนี่ยอย่าไปยึดติดว่าโอ้พอเป็นเลขพอเป็นกราฟเราทำไม่ได้ทำไม่ได้มันจะทำไม่ได้จริงๆอะไรที่ที่คนอื่นรุ่นพี่เขาบอกมาว่าอันนี้ยาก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 มันไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้เพราะถ้าทำไม่ได้มันไม่มีใครจบหรอก แต่ว่ายากคือทำได้ถ้าเราตั้งใจอย่างบัญชีหรือทุกอย่างเนี้ยทุกคนบอกเราแบบเอ้ยนัดผ่านบัตแท็กยางภาษีอากรโอ้ฟังแค่ชื่อก็วิชาทำไมเราต้องไปเรียนมันด้วยภาษีอากรดูยากจะตายเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือพี่เรียนเรียนวิชาบัตแท็กภาษีอากรตอนที่พี่ทำงานไปด้วยสิ่งที่พี่ทำคือพี่มีโชคดีด้วยนอกจากเพื่อนที่ดีพี่มีน้องสาวที่เรียนคณะเดียวกันคณะบริหารธุรกิจน้องสาวก็อัดเสียงอาจารย์เวลาที่พี่เนี่ยไม่ไม่คือไปถ่ายละครไม่สามารถเข้าห้องเรียนได้ก็มานั่งฟัง แล้วก็แล้วก็ทำการบ้านกับมันจริงๆ นั่งฟังอะไรไม่เข้าใจแบบย้อนกลับไปฟังฟังเนี้ย ในที่สุดพี่ก็สามารถผ่านมันมาได้ถึงแม้ว่าเราจะมีเวลาน้อย แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะสนับสนุนที่พี่ตาพูดนิดนึงคือเรื่องการทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัยที่บอกว่ามันยิ่งทำให้เรารู้ค่าของเวลา คืออย่างพี่เนี่ยไม่ได้ทำกิจกรรมในในมหาวิทยาลัย แต่ว่าการทำงานของพี่เนี่ยมันทำให้เวลาการเรียนมันน้อยมาก เพราะว่าสมมติพี่ถ่ายละครอย่างตอนนี้พี่ถ่ายละครคิวพี่คือจันทร์อังคารพุธถ่ายละคร แล้วไงล่ะมันหมดไปสามวันแล้วอะแล้วพฤหัสศุกร์แล้วที่เหลือต้องทำยังไงครับ เราก็ต้องแบบเราก็ต้องจัดเวลาดีๆ แล้วก็ทันทีที่มีเวลาเนี่ยผมจะรู้คุณค่าของมันมาก ก็อยากให้น้องๆเนี่ยช่วงเนี้ยอาจจะรู้สึกเพลินอยู่ โอ้ยชิลมีเวลาเหลือเยอะเลย ยิ่งตอนแรกๆของผมนะ เวลาจะสอบโอ้ยอีกนานสองอาทิตย์ คือตอนอยู่โรงเรียนอ่านล่วงหน้าแค่คืนเดียวเอง มันทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับก็ต้องอ่านล่วงหน้านานๆนิดนึงก็คือพี่เชื่อว่าพี่ทั้งสามคนเนี่ยพูดไปเนี่ยตอนนี้น้องมีมีไอเดียอยู่ในหัวแล้วแหละว่ามันประมาณไหน แต่ว่าน้องอาจจะยังนึกไม่ออกซะทั้งหมดจนกว่าจะเจอของจริงว่ามันเป็นยังไง ก็เป็นว่า ทั้งหมดที่พี่พูดไปเนี่ยพี่เชื่อว่าน้องสามารถนำไปใช้ได้อย่างแน่นอน ก็ตอนนี้ก็คงพูดให้กำลังใจแล้วกันครับ ก็อย่างแรกเลยแสดงความยินดีที่น้องๆติดเข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัยที่ดีในวิทยาเขตที่ดีมากๆแห่งนี้นะครับผมแล้วก็ขอให้น้องๆเป็นบุคลากรที่ดีต่อไปในอนาคตของชาติ แล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
ผมมือให้พี่นัทหน่อยครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมีเวลาในการถามคำถามต่อไปวิทยากรทั้งสามท่านเตรียมฟังคำถามจากนางงามแล้ว ใครเอ่ย นะครับมีใครนะครับอยากจะถามพี่นัท พี่ตาแล้วก็พี่โอปอบ้างตอนนี้เรามีโอกาสดีนะครับขอเชิญนิสิตท่านใดอยากจะถามถามอะไรก็ได้ ผมรู้นะครับว่าทุกคนอยากจะถามนะครับอยากจะถาม มีใครไหมเอ่ยอยากจะถามพี่ๆเขา นะครับถามพี่เขาได้นะครับ
เกรงครับตอนนี้น้องๆนั่งเกรง
เกรงเกรงนิดนึงไม่เป็นไรหรอกตามจริงอยากกรี๊ดครับ
นั่นน่ะสิ อ่ะกรี๊ดเลยไหมคะ
อ่ะ กรี๊ดไหม
มีกี่
เสียงเลย
มีเสียงเล็ดลอดมา
มีเสียงเล่นรอดมาเอ้า
เอาคนที่กรี๊ดเลยถามเลย
อ้าวคนที่กรี๊ดเลยเนี่ย
คนไหนคนไหน
เอ่อคาดผมสีเขียวเนี่ย
อ้าว
นั่นเลยคาดผมสีเขียวเกษตรเนี่ย
แถวนั้นล่ะแถวนั้นล่ะ
คนนี้อาขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
อ่า
อ่ะยกขึ้นเลยครับ หัวเราะนะฮะ หันหน้าไปให้เพื่อนดูหน่อย ผู้หญิงคนนี้
เอากล้องกล้องจับเลยครับจับขึ้นจอเลยนะครับ
ผู้ กล้องอยู่ไหน ผู้หญิงคนนี้เล่นของนะครับ ฟันไม่เข้า
อีแพงหรือเปล่า
โอเค โอเคฮะถามเลยถามเพื่อนหน่อยอ่ะ
พี่เจมส์
ถามได้ครับพี่นะ
<laughs> เอาขอตัวช่วยไหมครับ
ค่ะ ก็อยากจะถามพี่นัทนะคะว่าพี่นัททิวอะค่ะจัดเวลายังไงในการทำงานนะคะเพราะว่าจะเรียนไปด้วยแสดงหนังไปด้วยอะค่ะค่ะ
อ๋อครับ
เอาตบมือให้เพื่อนหน่อย
เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ อืมเอาละได้เวลาตอบคำถามนะครับที่ทางบ้านส่งเข้ามาก็ <laughs> ที่ เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับก็สำหรับ <laughs> เราจัดรายการกันอยู่นะครับก็คือวิธีจัดเวลาของพี่เนี่ยคือตอนแรกพี่จัดเวลาไม่ถูกจริงๆพี่ต้องขอขอบคุณพี่แพนเค้กเป็นรุ่นพี่ของพี่เองตั้งแต่ที่สาธิตเกษตรจนมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับก็พี่แพนเค้กแนะนำมาว่าอย่างอย่างเรื่องละครเนี่ยสมมติถ้าเราต้องถ่ายละครเนี่ยคิวละครจะมีคิวเล็กกับคิวใหญ่คิวเล็กคือบางเรื่องจะถ่ายจันทร์อังคารพุธคิวใหญ่คือพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ถ้าโดนคิวใหญ่เนี่ยละครเรื่องไหนถ่ายคิวใหญ่เนี่ยจะโอเคหน่อยอ่ะมันไปโดนเสาร์อาทิตย์ไม่ได้มีเรียนอะไรพฤหัสศุกร์เราคุยได้ว่าเดี๋ยวเราตามไปถ่ายนะครับอะไรเงี้ยแต่อย่างเรื่องล่าสุดที่ถ่ายเนี่ยโดนจันทร์อังคารพุธเลยก็จะลำบากนิดนึงเอ่อวิธีที่พี่แพรแนะนำมาก็คือการลง ลงเรียนวิชาเรียนเนี่ยให้อยู่ในช่วงเช้า ให้จบช่วงเช้าให้ให้ได้มากที่สุดเรายอมตื่นเช้าหน่อยอย่างมันจะไม่เหมือนที่โรงเรียนใช่ไหมครับที่มีตารางมาเลยว่าอ่ะวันนี้เราเรียนคาบนี้วิชาอะไรอะไรอันนี้เราเราอย่างน้อยเรามีเลือกได้ว่าเราสะดวกช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายนะครับก็ก็จะเรียน <coughs> ช่วงเช้าให้จบอย่างวันจันทร์เรียนตั้งแต่แปดโมงถึงเที่ยงครึ่งแล้วหลังจากเที่ยงครึ่งพอเราว่างปุ๊บเราก็จะได้ไปทำงานต่อได้นะครับแล้วก็ ชีวิตการทำงานของเราเนี่ยของของพี่เนี่ยจะไม่ใช่ชีวิตการทำงานประจำคือไม่ใช่เข้าไปนั่งออฟฟิศทุกวันชีวิตเหมือนเดิมคือทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงจะไม่เหมือนกันแต่ละวันไม่เหมือนกันอย่างวันนี้มา Sakon Nakhon วันต่อไปพี่ก็มีงานอื่นซึ่งเวลาก็จะแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆวิธีการที่ไม่ให้ชนกับการเรียนก็คือพี่เอาการเรียนเป็นหลัก อันนี้ต้องบอกเลยว่าพี่เอาการเรียนเป็นหลักงานไว้ที่หลังเวลาที่พี่ลงทะเบียนเรียนเสร็จแล้วเนี่ยจะส่งตารางเรียนทั้งหมดให้กับที่ค่ายต้นสังต้นสังกัดของพี่แล้วบอกเลยว่าชนเวลาเรียนเหล่านี้ไม่รับงานไม่รับงานเลยต่อให้เป็นงานที่แบบเป็นงานจ้างได้ตังค์หลายหมื่นเนี้ยแต่ว่าเราก็ต้องเรียนอ่ะไม่งั้นเราก็จะไม่จบไงครับก็จะก็จะทำแบบนี้ที่ที่ที่ค่ายเพลงก็จะคอยสลับเวลาให้แล้วก็ทันทีที่ ตารางสอบออกอันนี้สำคัญมากเพราะว่าการถ้าเราไม่เข้าสอบเนี่ยมันมันแทบจะเป็นหายนะของชีวิตแล้วก็จะดำเนินการแบบขอสอบล่าช้ามันก็โอ้ยลำบากเหลือเกินพยายามสอบให้ตรงเวลาดีกว่าก็คือพอตารางสอบมาปุ๊บก็เมล ให้กับผู้จัดการที่บริษัทเลยครับผมก็ ก็สรุปก็คือพี่เอาเรียนเป็นหลักแล้วก็เอางานเป็นรองนะครับผมประมาณนั้น
ครับผมมาขอเสียงปรบมือให้กับพี่นัทด้วยครับ คราวนี้นะครับน้องนัทครับ เอาสักท่อนให้น้องเขาฟังหน่อยนะ นิดนึงเพลงสดๆให้น้องเขาสักท่อนหนึ่ง
อะไร เกษตรสามัคคีเหรอ
เกษตรสามัคคี
เพลงพระราชนิพนธ์เหรอ
รำวงดนตรี
โอ้โห อย่าอย่าเลยครับ
รำวงดนตรีพี่ปาพี่ตาก็ได้ปาหัวน่ะ
ไม่ไม่ คนเอียงมาเป็นตั้งไม่อยาก
เอาละครับก็หน้าเวลาน่าจะพอสมควรแล้วแล้วก็ตกลงเวลากันพอดี
ครับ
นะครับขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นเลยดีกว่าครับ ยืนขึ้นดีกว่าครับยืนไม่ใช่ครับนิสิต ท่านท่านวิทยากรยืนขึ้นครับวิทยากรยืนขึ้นครับวิทยากรขึ้นยืนขึ้น อันนี้นัททิวไผ่งามอันนี้แพนเค้กอันนี้สเตฟาน
แพนเค้กเลยเหรอ
โอเค
เป็นบัฟฟินแล้วกัน
ชอบตรงชอบตรงอันนี้เนี่ยแหละดู
นะครับ
เออ
ไม่ค่อยเป็นคนเท่าไหร่
นั่นน่ะสิ
นะครับก็ เวลาพอสมควรแล้วนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ อยากให้พี่เขาร้องเพลงไหม
หนัก
ท่อนฮุก
ออกไปถึงพี่นัท หนักไม่ใช่เรา
ท่อนฮุ กท่อนฮุกนิดนึง
เพลงผมเองได้ไหมครับ
ได้
ได้เอาขอเสียงกรี๊ดดังๆพี่นัทหน่อยแล้ว กรี๊ดหน่อยสิกรี๊ดหน่อยสิกรี๊ดหน่อยครับ
เดี๋ยว
ได้อาเชิญครับ
ตบมือก็พอครับเดี๋ยวนะครับต้องร้องเพลงใช่ไหมครับ พอเสียงผมผมกลัวเพี้ยนจังเลยเอามอนิเตอร์ขึ้นนิดนึงได้ไหมครับ
เพลง ใช่ไหม
เสียงผมนะครับ
เสียงเอาเอาขึ้นนิดนึงค่ะเพลงช้าเพลงเร็วนะ
เพลงช้าละกันครับเอาเพลงรู้ใหม่ละกันเผื่อจะร้องตามกันได้
อ๋อ โอเค บ้าอุตส่าห์จะเต้นเป็นแดนเซอร์นะ
อ๋อ เอาไหมไม่
เอาไม่เอาไม่เอาเราเล่น
โอเคครับนิดนึงแล้วกันนะถือว่า
นิดนึงครับ
ถือว่าเป็นของขวัญและกำลังใจให้กับน้องๆในการเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยต่อไปนะครับ รู้ไหม ใน วันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหม ใจ แอบเหงาคิดถึงเธอ รู้ไหม อยากบอกรักแต่กลัวเกิน ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ
ขอเสียงปรบมือดังๆพี่นัทด้วยครับ อาจารย์จ๋าสักเพลงว่า
ได้นะ
ตาหัว
ไม่ไม่ได้
อ้าวนะครับ
โอ้ยชอบจังเลยอ่ะ
ครับ
โหวตที่โหวตไปขอทั้งคืนด้วย
โอ้
คืออยากได้โหวตให้น้องนัทนะจะบอกจริง
อ๋อขอบคุณครับ
อ่
ใช่
แต่ผมจะคืนเงิน
า
ไม่คืน
ในเท่าเท่าเหล็ก
เท่าไหร่
กรุงเทพมกรุงเทพนะครับ
เอาเหรอวะ
อ้าว
ริวดีใจที่โหวตให้เสียงแบบนี้สุดยอดแล้ว
ครับผมก็ตอนนี้นะครับก็เสร็จสิ้นแล้วสำหรับกิจกรรมว่าทำไมต้องเรียนที่ KU ครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับขอให้นิสิตทั้ง ครับปรบมือดังๆให้กับวิทยากรทั้งสามท่านนะครับคุณนัททิวไผ่งามอาจารย์รุ่อาจารย์ชนทิชารุ่งศรีแล้วก็ท่านอาจารย์สลาวุฒิสุวรรณราชครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับ สำหรับผมในช่วงนี้นะครับก็ขอโยนไมค์คืนให้กับพิธีกรสุดหล่อของเรานะครับคุณณราพลเกษมสรรนะครับแล้วก็พิธีกรสาวสวยครับคุณพัชรพรโอภาสครับขอเสียงปรบมือครับ
ขอบคุณคุณวีระเทพสุดแดนแล้วก็ขอบคุณวิทยากรนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์อำนวยนะคะ ได้ให้เกียรติมอบของที่ระลึกกับวิทยากรด้วยนะคะ
ครับผมท่านดรอำนวยตันพานิชครับ แห่เป็นขบวนขึ้นไปทีเดียวเลย เป็นโอ้น่ารักมากๆเลยถ้าเหลือก็พิธีกรนะครับอยากได้นะครับ Angry Bird นะฮะ น่ารักมากๆเลย
น้องๆบอกมีแจก
เริ่มจากท่านแรกครับคุณนัททิวไผ่งามเย้
จ้าจ๋าจันตาต้องเต้นก่อนนะ
เราชอบอาจารย์ตาตอนที่อาจารย์ตานั่งยองๆใส่รองเท้าแตะกินมาม่ามาก คือไม่แน่ใจว่าต่อไปครับท่านอาจารย์ อ๋อคุณนัทคุณนัทอีกหนึ่งชิ้นคุณนัทได้เยอะอะขอต่อนะครับคุณนัท ปรบมือ และต่อไปใครดีอาจารย์ตาเลยแล้วกันนะครับท่านอาจารย์ชนทิชา ปรบมือ คือเราฟังอาจารย์ตาพูดนี้เราไม่ชักไม่แน่ใจเพราะว่าอาจารย์ตาเริ่มเหมือนตุ๊กกี้ขึ้นไปทุกวันแล้วนะฮะฮา
ว่าอาจารย์
เข้าไปนะ และท่านสุดท้ายท่านอาจารย์สราวุธหรืออาจารย์อปอปรบมือครับผม
ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ แล้วก็
ครับ ขอบคุณท่านดรอำนวยแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณท่านที่อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันกันครับท่านอาจารย์ลงถ่ายรูปได้อาจารย์อย่าเพิ่งเข้าไปครับอาจารย์อาจารย์
เชิญเชิญเชิญถ่ายรูปนิดนึงนะคะ อาจารย์บอกว่า ผมหล่อ
อาจารย์บอกผมหิวข้าวอาจารย์บอก
ผมหล่อไม่พอวันนี้
ครับผมและที่สำคัญขาดไม่ได้นะครับขอเสียงปรบมือขอบคุณพิธีกรตุ๊กตาหิมะของเราพี่สุรเทพสุดแดน เป็นหิมะ ที่ดำพอสมควร อ่ะมา
จิตใจเขาขาวบริสุทธิ์ดังหิมะ
จริงๆอ่าพยายามใส่เสื้อขาวสุดครับ ยิ้มมองกล้องมองกล้องหนูมาถ่ายรูปอยู่